หมอกข่อง หมอกข่องหอมกี้ ตี้เหนือลอยสูง มุ่งหันอยู่ก็ กอบเปื้อลอยเงิน ลอยหลงคำนั้น ซ้ำแห่กังตาง เตอานปิดเอา เตอานเอาก็ ก็เป็นหมอกข่อง น้องอ่อนนั่นก้วย ให้ต้วยถึงตี้ ปอเป็นปี้ไหน เมื่อไหลอำลืม เตต้องกึมเส เตอานฮักน้องอยู่ตาเสเออ วอก